ต่อเลยนะคะ ลูกหมากกล้องยานะคะ ตัวนี้เป็นตอง5ญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าเป็นสินค้าเก่าเก็บเหมือนเดิมนะคะ สินค้าใหม่ตอง5ญี่ปุ่นด้วยนะคะ ตัวนี้แต่ไม่ทราบรุ่นอีกเหมือนเดิมค่ะ ลูกค้าต้องเทียบนะคะ เป็นรถรุ่นเก่า รุ่นเก่าๆเลยค่ะ พยายามหาข้อมูลแล้วแต่ไม่มีนะคะ ไม่ทราบเหมือนกันว่ารุ่นอะไร ลูกค้าก็ลองเทียบดูค่ะ เผื่อจะแบบโอเคกำลังหาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ 10 มิลนะคะ 10 มิลจุดนี้แล้วก็ ระยะห่างระหว่างรูนะคะ อยู่ที่ 35 มิล 35 มิลนะคะ แล้วก็จากจุดนี้มาจุดนี้นะคะ อยู่ที่ 72 มิล แล้วก็จากจุดนี้มานี่นะคะ อยู่ที่ 69 มิลค่ะ แล้วก็ถ้ารวมทั้งน็อตด้วยก็ประมาณ 86 มิล 12 มิลนะคะ น็อตตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้อยู่ที่ 10 มิลค่ะ 10 มิลนะคะ ส่วนตัวนี้อยู่ที่ 38 ประมาณ 37-38 มิลนะคะ คร่าวๆ เดี๋ยวเรามาดูความยาวกันนะคะ อยู่ที่ 17 เซนติเมตรค่ะ ความยาวนะคะ จากจุดนี้มาที่จุดนี้เลยนะคะ ความยาวทั้งหมด จากจุดนี้นะคะ มาที่จุดนี้นะ 15 เซนติเมตรค่ะ 15 เซนติเมตรนะคะ จุดนี้มาจุดนี้นะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เมื่อกี้วัดไปหรือยัง 38 ประมาณ 38 นะคะ 33 มิล